การที่เราไม่ออกกำลังกายอ่ะมันเป็นสาเหตุหลักร่างกายสูญเสียมวลกล้ามเนื้ออะไรที่ไม่ได้ใช้มันก็จะหายไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราจะเพิ่มมวลกล้ามเนื้อได้เนี่ยหลักๆเลยก็คือเราจะต้องไปออกกำลังกาย โดยเฉพาะในเรื่องของ weight training เรื่องของโยคะก็ได้ยกน้ำหนักก็ได้ body weight ก็ได้นะคะวิดพื้น squat ได้หมดนะคะ มันจะช่วยทำให้มวลกล้ามเนื้อของร่างกายเนี่ยสร้างมากขึ้น อันนี้ก็คือ healthy weight น้ำหนักไม่จำเป็นที่จะต้องแบบยิ่งผอมยิ่งดีไม่จำเป็น สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของว่าทำไมอายุมากขึ้นยิ่งอ้วนขึ้น เอ๊ะมันมีอะไรที่แบบมันผิดไปจากที่เราเข้าใจหรือเปล่านะ หรือว่ามันมีอะไรที่บางทีเราเข้าใจถูกแล้วนะอันนั้นก็จะเก่งมากนะ เดี๋ยววันนี้ลองดูว่าใน 8 ข้อเนี่ยพวกเราจะได้กันกี่คะแนนนะคะ ข้อแรกก่อนเลย เมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยยิ่งผอมยิ่งดี คิดว่าอันนี้ถูกหรือผิดเฉลยก็คือไม่จริงนะ เพราะว่าการที่เราอายุมากขึ้น เรายิ่งน้ำหนักน้อยมากๆ โดยเฉพาะแบบบางคนแบบผอมมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยิ่งผอมไม่ได้แปลว่ายิ่งดี มันอยู่ที่ healthy หรือ unhealthy เราจะไม่ได้ใช้เกณฑ์น้ำหนักมาเป็นตัววัด แต่เราวัดในเรื่องของความสุขภาพแข็งแรง แล้วการที่เราจะมีสุขภาพแข็งแรงเนี่ยเราวัดจากอะไร เราก็วัดจากกล้ามเนื้อที่เรามีนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนะ ปริมาณกล้ามเนื้อมาก แปลว่าเรา healthy ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าน้ำหนักที่มันลดลงเนี่ยมันกลายเป็นสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ แล้วไขมันมันมากขึ้น เพราะว่าไขมันเนี่ยมันมีความหนาแน่นน้อยถูกไหมกล้ามเนื้อมีความหนาแน่นมากกว่า เพราะฉะนั้นอย่างกล้ามเนื้อ 1 กิโลหมู 1 กิโลพวกเราลองคิดดูประมาณนี้ แต่ไขมัน 1 กิโลก็คือเท่านี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาที่ร่างกายผอมลงเนี่ยแต่ว่ามันเป็นการผอมลงจากน้ำหนักกล้ามเนื้อที่มันหายไป กลายเป็นว่าไขมันมันมากขึ้น อันนี้ก็คือ unhealthy ก็แปลว่าไม่ดีนะข้อที่ 2 ระบบการเผาผลาญของคนเราอ่ะจะเริ่มลดลงตั้งแต่พอเราอายุ 20 เลยค่ะ แต่ว่ามันลดลงแบบไม่เยอะ มันลดลงแค่โดยเฉลี่ยนะ แค่วันละประมาณนะ ถ้าเทียบเป็นแคลอรี่ก็คือวันหนึ่งก็ประมาณ 150 กิโลแคลอรี่จ้ะซึ่งในอายุ 20 เนี่ยเรากินเยอะเราใช้พลังงานเยอะ การที่มันลดลงแค่วันละ 150 กิโลแคลอรี่มันนิดเดียว แต่พอแบบเริ่มเข้า 30 มันก็จะลดลงมากขึ้นใช่ไหม40 50 นี่ยิ่งชัดเจนเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็คือเราก็จะสังเกตว่าตอนช่วง 20 ถ้าใครที่มีไลฟ์สไตล์ที่ active เนี่ยก็มักจะไม่เป็นปัญหากับการที่ระบบการเผาผลาญลดลงแค่วันละ 150 กิโลแคลอรี่ แต่พออายุ 30 เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะเริ่มแบบทำงานในระดับที่แบบมีความรับผิดชอบมากขึ้นใช่ไหมเราก็ต้องดูแลครอบครัวมากขึ้นไลฟ์สไตล์มันก็ไม่ค่อย active ละนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็มันก็เลยจะแบบอ้วนง่ายแล้วบวกกับการเผาผลาญที่มันลดลงมากกว่า เมื่อต่ออายุ 20 เข้าไปอีก ก็จะสังเกตว่าคนก็จะเริ่มน้ำหนักขึ้นตอนอายุสัก 30 กว่า ต่อมาข้อที่ 3 อายุที่มากขึ้นน้ำหนักเพิ่มขึ้นทุกคนแหละถูกหรือผิดคำตอบก็คือผิดคือมันไม่ได้แปลว่าอายุที่มากขึ้นแล้วน้ำหนักจะต้องเพิ่มขึ้นหรืออ้วนขึ้นทุกคนไม่ใช่ เหมือนที่แคปชั่นวันนี้ว่าทำไมอายุมากขึ้นแล้วอ้วนขึ้นมันต้องมีต่อท้ายว่าไม่ใช่ทุกคนแต่คนส่วนใหญ่ที่อ้วนเพราะอะไรล่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้นะประเด็นก็คือว่าเวลาที่เราอายุมากขึ้นเนี่ยเราอาจจะอ้วนหรือเราอาจจะไม่อ้วนก็ได้มันเป็น choice ก็คือเราเลือกได้ว่าเราจะปล่อยให้ตัวเองอ้วนหรือไม่อนุญาตให้ตัวเราอ้วนมันขึ้นอยู่กับว่าเราอะเลือกที่จะใช้เวลาไปกับในเรื่องของการออกกำลังกายด้วยหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเราไปเพิ่มในเรื่องของการเผาผลาญออกกำลังกายมากขึ้นน้ำหนักตัวของเราอะมันก็จะไม่เพิ่มตามมันขึ้นอยู่กับ activity ที่ทำขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ที่ทำขึ้นอยู่กับอาหารที่กินเพราะฉะนั้นเราเลือกได้นะคะต่อมาข้อที่4ยิ่งอายุมากยิ่งอ้วนอ่ะเพราะว่ากินเยอะไปเปล่าคิดว่าไงถูกหรือผิดข้อนี้เฉลยก็คือผิดคือเวลาที่เราอายุมากขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าอายุที่มากขึ้นหุ่นรูปร่างเราก็จะเปลี่ยนไประบบการเผาผลาญมันก็จะช้าลงแหละแล้วเราก็จะต้องออกกำลังกายมากขึ้นเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้มากขึ้นเนาะเราถึงจะแบบคงน้ำหนักให้คงที่ได้หรืออาจจะลดน้ำหนักลงก็ได้ในหลายๆคนก็ทำได้แล้วหุ่นดีกว่าตอนสาวๆด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นก็คือว่าถ้าเราออกกำลังกายหนักคือกินเยอะแต่ออกกำลังกายเยอะหรือกินเยอะแต่กินของดีเข้าร่างกิน complex carbohydrate กิน good fat กินโปรตีนอย่างเงี้ยแล้วออกกำลังกายอ่ะถึงแม้ว่าจะกินเยอะแต่ก็ไม่อ้วนนะหุ่นรูปร่างจะสมส่วนและแข็งแรงกว่าเดิมด้วยซ้ำต่อนะคะข้อ5 menopause เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้พี่อ้วนเลยถูกหรือผิด menopause ก็คือวัยหมดประจำเดือนใช่ไหม menopause เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้อ้วนเลยแปลว่านะถ้าข้อนี้ใครตอบถูกแปลว่าทุกคนที่หมดเมนหมดประจำเดือนอ้วนทุกคนถูกไหมซึ่งมันไม่ใช่เพราะว่าวัยหมดประจำเดือนเนี่ยเรานับก็คือว่าไม่มีประจำเดือนนะอย่างน้อย1ปีต่อเนื่องเราถึงจะได้รับการวินิจฉัยว่าเป็น menopause อายุ50ปีขึ้นไปเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็จะเข้าสู่ menopause ก็คือไม่มีประจำเดือนต่อเนื่องกันเกิน1ปีละนั่นก็แปลว่าไม่มีไข่แล้วไม่สามารถที่จะแบบมีลูกได้แล้วอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวัยหมดประจำเดือนมันไม่ได้เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้อ้วนหรอกต่อมาข้อที่6อะไรเป็นสาเหตุให้ร่างกายเสียมวลกล้ามเนื้อเมื่ออายุมากขึ้นกอไก่ไม่ออกกำลังกายขอไข่ฮอร์โมนเปลี่ยนจ้าคอควายก็คือกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์หรืองอนะจ๊ะถูกทุกข้อนะจ๊ะเฉลยก็คือตอบข้ององูนะคะถูกทุกข้อทุกอย่างเลยการที่เราไม่ออกกำลังกายอ่ะมันเป็นสาเหตุหลักร่างกายสูญเสียมวลกล้ามเนื้ออะไรที่ไม่ได้ใช้มันก็จะหายไปเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราจะเพิ่มมวลกล้ามเนื้อได้เนี่ยหลักๆเลยก็คือเราจะต้องไปออกกำลังกายโดยเฉพาะในเรื่องของ weight training เรื่องของโยคะก็ได้ยกน้ำหนักก็ได้ body weight ก็ได้นะคะวิดพื้น squat ได้หมดนะคะมันจะช่วยทำให้มวลกล้ามเนื้อของร่างกายเนี่ยสร้างมากขึ้นอันนี้ก็คือ healthy weight น้ำหนักไม่จำเป็นที่จะต้องแบบยิ่งผอมยิ่งดีไม่จำเป็นแต่น้ำหนักเนี่ยก็คือคำนวณให้อยู่ใน BMI แล้ว ให้เป็นมวลของกล้ามเนื้อทีนี้ฮอร์โมนที่เปลี่ยนมันก็เป็นสาเหตุเอสโตรเจนที่ลดลงนะคะหรือในผู้ชายเทสโทสเตอโรนที่ลดลงก็เป็นสาเหตุที่ทำให้มวลกล้ามเนื้อฟีบลงนะยิ่งผู้ชายนี่ชัดมากเลยกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์นี่ก็ชัดเจนอยู่แล้วตัวอย่างพวกของทอดพวกน้ำหวานน้ำตาลทั้งหลายนะคะพวกนี้ก่อให้เกิดการอักเสบหมดเลยนะคะแล้วร่างกายก็จะต้องใช้พวกแบบวิตามินเกลือแร่เยอะมากในการที่จะมาฟื้นฟูเซลล์ร่างกายต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้อ้วนมันจะเกิดการอักเสบในร่างกายเยอะจากเซลล์ไขมันที่มากขึ้นมันทำให้เซลล์ร่างกายอักเสบมากขึ้นมวลกล้ามเนื้อมันก็จะลดลงทีนี้เมื่อกล้ามเนื้อน้อยลงไม่สามารถฟื้นกลับมาได้แล้วจ้าถูกหรือผิดเฉลยก็คือผิดคือกล้ามเนื้อเนี่ยค่ะมันสามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นเวลาที่กล้ามเนื้อเราลีบลดลงไปคือปกติกล้ามเนื้อคนเราเนี่ยทุก10ปีเนี่ยมันจะลดลงไปประมาณ 8-15% อยู่แล้วแปลว่ามันลดลงเรื่อยๆจากเมตาบอลิซึมที่มันลดลงระบบการเผาผลาญลดลง keyword ก็คือว่าถ้าเราจะจัดการกับน้ำหนักที่มันเพิ่มขึ้นให้ไปจัดการกับ muscle ต้องเพิ่มกล้ามเนื้อจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องเพิ่มกล้ามเนื้อจากไหนจากการ weight training resistance training body weight โยคะ push up squat ได้หมดนะคะแล้วก็นะออกกำลังกายแบบ moderate exercise ให้ร่างกายมี activity ที่แบบ active มากขึ้นเริ่มจากให้ออกกำลังกายแบบ weight training นะ2ครั้งต่อสัปดาห์ครั้งละ1ชั่วโมงเพื่อสร้าง muscle อันนี้คือหัวใจสำคัญอันที่2ที่จะต้องทำนะก็คือ moderate exercise ก็คือออกกำลังกายประมาณอย่างน้อยนะ30นาทีคูณ5วันต่อสัปดาห์สมมุติว่าออกกำลังกายแบบ cardio นะก็คืออาจจะวิ่งหรือเดินเร็วก็ได้5กิโลโดยใช้เวลา1ชั่วโมงข้อสุดท้ายเมื่ออายุมากขึ้นการรับรสจะลดลงถูกหรือผิดคำตอบก็คือถูกค่ะเวลาที่เราอายุมากขึ้นการรับรสที่ลิ้นจะลดลงคือการรับรสที่ลิ้นของเรามันจะมีหลายรสใช่ไหม4รสแล้วพวกเรารู้ไหมว่าต่อมรับรสเนี่ยมันลดลงหมดเลยแล้วเราจะพบว่าคนที่อายุมากเราลองสังเกตยิ่งแบบผู้สูงวัยที่บ้านจะชอบกินขนมหวานชอบกินมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงชอบกินน้ำหวานชอบกินผลไม้สุกชอบกินขนมเพราะว่ามันเหลือแค่ต่อมรับรสหวานเท่านั้นแหละที่มันถูกกระตุ้นได้ต่อมอื่นมันหายไปหมดเลยนะคะก็เรียกว่าต่อมรับรสหวานจะอยู่นานเพราะฉะนั้นนี่เป็นคำตอบว่าทำไมอายุมากถึงชอบกินหวานเพราะว่าเขากินอาหารอย่างอื่นมันไม่อร่อยนะคะแบบนี้นะเพราะฉะนั้นก็คือในวัย 40 50 60 ตอนนี้เรารู้แล้วนะว่ามันไม่จำเป็นที่ว่าอายุมากขึ้นแล้วจะต้องอ้วนขึ้นเสมอไปขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ชีวิตยังไงขึ้นอยู่กับว่าเรากินอาหารแบบไหนออกกำลังกายไหมไลฟ์สไตล์เราเป็นยังไงเรารู้เท่าทันร่างกายเราไหมว่ามันมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนเรื่องฮอร์โมนมันมีในเรื่องของระบบการเผาผลาญเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อมันมีเรื่องของการลดการอักเสบนะคะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องแบบดูแลสุขภาพรอบด้านแค่ใส่ใจโอเคนะพวกเราวันนี้ไปก่อนสวัสดีบ๊ายบายค่ะ